เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพก็ได้กวาดวิหารลานพระเจดีย์ เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็ได้ขึ้นมารอทำวัตรเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที อีกสองวัน อีกสามวันข้างหน้า ก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอเจริญ เรียนเชิญเจริญพรญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาได้เข้ามาทำวัตรสวดมนต์ เข้ามาละความตระหนี่ให้ทาน แก่พระภิกษุสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ตาม หรือว่าคนไร้บ้าน คนไร้ญาติก็ตาม เด็กกำพร้าก็ตาม ขอให้ละความตระหนี่ให้ทาน การให้ทานในวันสำคัญของพุทธศาสนา เป็นการให้ที่ประเสริฐ เป็นการให้ที่สิ่งที่ผู้ให้ได้รับความสุข ความอิ่มเอิบใจ กลับบ้านไป ชีวิตเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสุข ก็ขอให้ญาติโยมได้ตระหนักว่าความศรัทธาในพระพุทธศาสนา นั้นก็เปรียบเสมือนความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาในคำสั่งสอนของพระองค์ ศรัทธาในพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สายป่า พระสงฆ์สายบ้านก็ตาม พระสงฆ์สายบ้านก็เปรียบเสมือนการนำเอาคำสั่งสอนมาแจกแจง เอานำคำสั่งสอนมาแจกแจง เอานำคำสั่งสอนมาเล่าสู่ให้คนพระเณรรุ่นหลังได้ฟัง ได้สดับรับฟัง พระป่าก็ได้ได้ปฏิบัติในหลักด้านวิปัสสนา ได้ด้านกรรมฐาน กำหนดลมหายใจ เข้าฌานสมาธิเป็นต้น ขอขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นคุณค่าของความเป็นพระสงฆ์ ได้เห็นคุณค่าของความเป็นพระธรรม ได้เห็นคุณค่าของบารมีบุญญาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้และก็ได้เผยแพร่คำสั่งสอนให้พวกเราชนรุ่นหลังได้ฟังได้เข้าใจ ท่านใดที่มีความทุกข์ก็ได้ฟังธรรมของพระองค์ก็เห็นหนทางเห็นแสงสว่างที่จะหาปัญญาเกิดปัญญาที่จะดับทุกข์ได้ ก็เห็นแสงสว่างที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้โดยที่ไม่กังวลไม่กังวลเรื่องอนาคตเรื่องอดีตก็สิ่งเป็นสิ่งที่ผ่านไปสิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนความไม่เที่ยง ก็เปรียบเสมือนหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เจริญพร